ค่ะคันนี้เรากำลังติด Cefiro นะคะ A32 นะคะ เราใส่หน้าเครื่อง2ตัวนะคะ Cefiro นะคะ ถ่ายคลิปไว้หน่อยบางทีดูแต่ภาพแล้วจะงงเนาะ นี่มันจะเป็นแบบนี้ ให้ดูก่อนนะทรงมันเป็นแบบนี้เนาะแล้วนี่ก็กองนะ เนี่ย เราถอดแคมที่มันมีแคมอะเนาะที่มันมีแคมรัดเห็นไหม จะเป็นท่อย่นแบบนี้อันนี้ก็ต่อแบบนี้คลายแคมออกค่ะนะคะเจอลิ้นเร่งเนาะ แล้วคลายแคมฝั่งนี้ออกอันนี้ก็จะต่อเข้ากองเห็นไหมคะถอดก็คือท่อนกลางเนี่ย ถอดแล้วยกมันออกมา นี่อุปกรณ์เราใส่เข้าไปแล้วนะคะอันนี้ลิ้นเร่งเราใส่เข้าไปแล้วนะคะ จะมีรหัสตอกอยู่ค่ะ นี่รหัส FB นะคะเดี๋ยวให้ดูหน้าอุปกรณ์
FB FB
นี่อุปกรณ์จะเป็นทรงแบบนี้นะคะ บีบแล้วใส่เข้าไป นะคะมีรหัสตอกอยู่นี่รหัสแบบเนี้ยตอกอยู่นะคะรหัส FB นะคะ เนี่ยใส่เข้าไปแล้วนะคะ มีขอบค่ะเขาจะล็อกพอดีเลยนะคะ แล้วก็
เมื่อ10 ปีที่แล้วทำงานโตโยต้า
สวมท่อเนี้ยกลับเข้าไป
รับรถไปไหนรับรถก่อน
นะคะ เนี่ยสวมกลับเข้าไปพอฝั่งเนี้ยที่จะต่อเขากองเนี่ยเนาะเนี้ยอุปกรณ์ก็ใส่นะคะเป็นตัวใหญ่นะ ลูกค้าเห็นไหมเนี่ยต้องเอาเข้าไปถึงตรงกลางนะ นะคะ ให้ถึงคอกลางนะคะไม่ได้อยู่ตรงนี้เนาะเอาเข้าไปข้างในนะคะมันจะได้แน่นสนิทพอดีอุปกรณ์เป็นทรงแบบนี้นะคะ แล้วดันเข้าไปนะคะใช้ครีมปากจิ้งจกช่วยก็ได้ไปได้ละ เนี่ยครีมแบบเนี้ยนะคะช่วยกันดันเข้าไปเนี่ยค่ะมันจะล็อกเห็นไหมคะ เนี่ยมันจะล็อกตรงบ่า นะคอกลางนะคะไม่ได้อยู่ตรงคอนอกตรงนี้เนาะ เนี่ยค่ะรหัส MAX Max ค่ะ นะคะมีอุปกรณ์มีรหัสตอกแล้วใส่เข้าไปเขาจะล็อกพอดีเลยค่ะคุณลูกค้าไม่ต้องกลัวหลุดกลัวฮุบกลัวเคลื่อนนะคะแล้วเราก็สวมกลับรัดแคมค่ะนะคะสวมกลับรัดแคมเหมือนเดิมเนี่ยค่ะสวมกลับนะคะดูแลแค่เรื่องไส้กรองอากาศแค่นั้นเองนะคะอุปกรณ์ติดไปนี่ไม่ต้องถอดมาล้างทำความสะอาดนะคะรถเราเป็นเบนซินเนาะไม่มีเขม่านะคะ อยากให้รถของเราหายอืดหายตื้อนะคะตีนต้นมาไปไหลลื่นนะคะ กดแตะคันเร่งลดลงแต่รถเราลื่นไหลเองได้นะคะมันทำให้เราประหยัดน้ำมันนะคะใช้รอบลดลงมันจะประหยัดน้ำมันนะคะแล้วก็หายอืดหายตื้อด้วยหายสั่นด้วยนะคะรถจะมีกำลังตีนต้นมาปลายไหลลื่นนะคะใส่ได้เลยตัว600 บาทค่ะ จำนวนตัวการใส่ต่างกันนะคุณลูกค้านะคะ ติดยังไงเดี๋ยวประกอบกลับมาพ่อประกอบลืมถ่ายรูปแล้ว อยากประหยัดน้ำมันใส่ได้เลยค่ะตอนนี้น้ำมันแพงนะคะ ติดแล้วเราทำ ดีเหมือนได้ออโต้อะไม่ว่าจะเกียร์ธรรมดาหรือเกียร์ออโต้เนาะเกียร์ออโต้ก็จะได้หายขัดใจหายดึงหายหน่วงนะคะ หายอืดหายตื้อ รถคันไหนมีควันดำใส่ได้ด้วยค่ะลดควันดำทันที 80% นะคะ ติดได้เลยเนี่ยค่ะแค่สวมกลับแค่นี้เองนะคะแล้วก็รัดแคมแต่ละจุดที่ผมบอกไปนะคะอันนี้ก็คือ Cefiro A32 นะคะใส่2ตัวซื้อไปใส่เองได้เลยค่ะเพราะอุปกรณ์มันแค่บีบสวมนะไม่ได้แปลงอะไรนะคะมีอุปกรณ์มีรหัสตอกดูสวมตามคลิปได้เลยติดเสร็จแล้วก็สตาร์ทเครื่องวอร์มเครื่องคู่มือมีในกล่องค่ะนะคะ สามารถติดเองได้ไม่มีหมดอายุค่ะ ไม่ได้ดัดแปลงอะไร ใช้ร่วมอุปกรณ์อย่างอื่นได้นะคะ P-SAVE ค่ะ ตัวละ600 บาท สนใจทักหาแอดมินจำนวนตัวการใส่ต่างกันเนาะตามรถรุ่นนะ ให้ลูกค้า test นะคะ ยังไม่แตะคันเร่งค่ะกับ P-SAVE ค่ะ ออโต้ใช่มันไหลแต่ให้มันไหลยังไงแล้วมันไหลเร็วกว่าเดิมอะแตะไม่แตะรถไหลเองนะคะ แตะนิดหน่อยแตะเพิ่มนิดหน่อยยิ่งเหินยิ่งพุ่งนะคะ ใช้รอบลดลงมันจะประหยัดน้ำมันค่ะ เดินหน้าไม่แตะคันเร่งใช่ไหมพี่ เนี่ยค่ะนะคะ รถไหลเองได้ แทบไม่ต้องแตะคันเร่งเลยการแตะคันเร่งคือการจ่ายน้ำมันแล้วค่ะโอเคทีนี้พี่ลองแตะคันเร่งเพิ่มดูเกียร์ถอยลองแตะคันเร่งเพิ่มดูแตะนิดนึงไปปลายอันนี้ให้แตะเพิ่มแล้วค่ะหลังติดเบาะแล้วไปตามเท้ากดนะคะหายดึงหายหน่วงเดินหน้าแตะคันเร่งมาค่ะชนไปเลยนะชนเลย <laughs> ไปตามเท้าแล้ว